ขอบคุณท่านผู้ชมที่มาจากทุกสถานที่เลยไม่ว่าจะเป็น ว่าอยู่แล้วคิดว่ารอดแล้วนะ
เอ้า
หายงานที่แล้วก็ฟัน
กูตีจีนที่กูอ่ะ
งานที่แล้วก็ฟันเขาเก็บกูแตกไปทีนึงแล้วมึงอะ ให้กูได้กินมึงเถอะ
เป็นปัญหาว่ะมึงอ่ะเป็นปัญหาว่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณความรักความเมตตาจากท่านผู้ชมชาววัดใหม่บางปรากฏนะครับแล้วก็ทุกๆสถานที่ที่มารวมตัวอยู่ที่นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลขนมที่ให้เรามานะครับขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมความปรารถนาคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับคนน่ารักที่อยู่กันตรงนี้หน่อยครับขอบคุณครับ เดี๋ยวลิเกเลิกถ่ายรูปกันนะครับ มึงภูมิใจเนาะ มึงภูมิใจ
กูภูมิใจดิมึงดูนี่ตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อยนี่แต่ง
เป็นไง
เหมือนกูอ่ะ
เพราะอะไรเขาถึงแต่งเหมือนมึง
เอาอย่างนี้มันก็ชัดเจนแล้วว่ากูคือแม่พิมพ์ของชาติ
เขาคือแม่พิมพ์ของชาติ หนูพี่ขอร้องเพลงเกี้ยวสนุกผลงานเพลงจะได้หรือไม่
จะร้องกี่เพลงก็ร้องได้หมดอ่ะ
จริงนะ
จริงก็จริง
จันทรา ลอยแจ่มฟ้าเด่น
โอ้โห
คืนเพ็ญมองเห็นยังตา ต่างจันคนเก่าเล่าว่าอย่าให้ตาคำหน้าสองคน
เฮลาดิโรดมาดิลาลาลามาเรลาลาลา เบ เบ เบ
ทั่วน้องชมจันเจ้าขา จันจ้าขอข้าวขอแกง เดี๋ยว เฮ้ย มึงร้องอะไรของมึงเนี่ย มึงมั่วแล้ว
ก็หรอ ไม่มั่วแล้วกูไม่มั่วแล้วเขามีเขาฟังออกเขาก็มี
เพลงอินเดีย
เพลงอินเดีย
มึงรู้ว่าบางทีมีคนอินเดียมานั่งฟังด้วย เอาดีๆนี่แพร่ไลฟ์สดเนี่ยมันกระจายไปทั่วนี่นู่นมึงร้องให้ดี
กู ไม่มั่วหรอกกูเคยร้องมั่วสักที่ไหนอ่ะ
อ่ะมึงร้องใหม่เดี๋ยวถ้ามั่วจะถีบให้ล่วงเลยได้ก่อน อ่ะมึงร้องใหม่อ่ะ
เฮ้ เฮ้ เฮ้
ร้องไป
เบ อาเบนายเบนาย อาเบนาเฮเบนาเฮ อาเบนา
โอ๊ย
เบมาเน
ยัง มึงเห็นไหมเนี่ยเขาขำกันนั่นมีคนตบมือด้วย
เอา นั่น
นี่เขาสนับสนุนหน้าใหม่กูน่าดูเลย อะไรของมึงเนี่ยเบลนาฮีเนี่ย
เอา
มึงหยาบนู่นมึงหยาบ
กูชมมึงอยู่นะเนี่ย
ชมว่า
น่ารักน่าสวย
อ๋อเบลนาฮีนี่แปลว่าเบลน่ารักน่าสวย
น่ารักน่าสวย
เบลนาฮีเบลน่ารัก
เอ อ ใช่
ให้กูร้องชมมึงมั่งดิ
เอาเดี๋ยวมาดิ
เฮ้ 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 ไงนนตะเลเฮนนตะเลเฮตะเลนนตะเลนนตะเลนนตะเล
นี่ชัดมาก
อะไร
มึงว่าเขาฟังไม่ออกหรือไงมึงว่ากูอยู่เนี่ย
เอากูก็ร้องอินเดีย
มึงว่าดีนะกูเป็นผู้หญิงนะ
อ่ะเฮนนตะเลนนตะเล
เอาแปลว่าอะไรมึงแปลว่าอะไรมึงแปลสิ
กูบอกนุ่นตัวเล็ก เฮนนตัวเล็กเนี่ยตัวเล็ก เนี่ย กูด่ามึงตรงไหน
เออหรือว่ากูอคติกับมึงเองวะ
มึงอคติเอง
เออช่างมาเถอะ
เออ นุ่นตัวเล็ก
นี่มันคาใจกูแท้วะ
น่ารักจังเลย
มึงเห็นหน้ากูแล้วไงนี่
เห็นข้างหลังก็อยากจะเห็นข้างหน้า
ไม่ได้เห็นหน้าเลยหน้าหมอ
เธอด่าฉันยังไงฉันก็รักเธอ ฉันรักเธอ
นี่อย่ามาจับกูนะไอ้หน้าเหม็น
เธอ
อยากให้เรื่องของกูนะ
เห็นพี่อย่างเงี้ยวัยรุ่นหน้าวัดเรียกพี่ว่าพ่อนะ
ทำไมถึงเรียกว่าพ่อ
มันบอกพ่อมึงตายเหรอแต่งตัวเงี้ย แต่ว่ามันชอบพี่หันมาดิ
มันไปที่ ไปที่ ไป ไปให้ไกลหน้ากูไป
เป็นไรวะ
นี่เราก็ต้องเล่นตัวหน่อยเพราะว่ารูปร่างเหมือนจิ้งเหลน
นี่ ขันนะ ขันนะหมามุ้ยอะ ขันนะ เออ
โอ้ยนี่คันใหญ่เลยนะ มองไม่ชัดว่ามันคันอะไรหรือเปล่า
เออ
ดีแล้วแหละมันไม่ใช่เนื้อคู่หนูไม่ดีมันดูสกปรกเหลือเกินอะ
เออ
หรือว่ามันสกปรกเหลือเกินเหลือกำว่าอะไรรู้ป่ะ
ขันนะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยมึงอ่ะ มึงอ่ะ มึงจบจริงนะเนี่ย
อะไร
มึงจะเรื่องไหนเบล
กูไม่ได้ทะลึ่ง
มึงเหม็นเค็มมันอ่ะ
ไม่เค็มเลยเราไม่เคยจกจริงเลยนู่น
ก็มึงจกเข้าไปในกางเกงมันอ่ะ
เอาก็เราลงเข้าไปไม่ได้หมายความว่าเราต้องลึกขนาดนั้นนะ
เอางั้นมึงลองดม เอามึงลงที่
ของกูกูไม่เคยรังเกียจ ไม่มีอะไรนี่
จะหันหน้าไปเกลียดมันไป
หันหน้ามาเดี๋ยวหอมเลยหอมแก้มเลย
ได้ เดี๋ยวนับก่อนเลย
เออ
1 ถึง 3
1 3
1